สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เราตั้งใจจะมางาน Food and Hospitality สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนาะ แต่วันนี้เราเจองาน
งานอา หาร
Food Fest
อ่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ว่าในงานนี้มีอะไรกันบ้างไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นงาน Food Fest ก่อนเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาในงานก็จะเป็นเกี่ยวกับ Sustainability Sustainable Food Fest นะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลย นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆหน้างานค่ะ ซุ้มแรกก็จะเป็น Food Waste Station นะคะ สถานีจัดการเศษอาหารค่ะ จะมีการแยกบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วนะคะ ก็จะมีขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม กล่องนม พลาสติกอื่นๆ ขยะทั่วไป จุดเทน้ำก่อนแยกขยะค่ะ มีแจกปุ๋ยกลับบ้านด้วยค่ะ น่าจะเหมือนกันค่ะ ประมาณที่ อ่า จะเป็นหัวเชื้อนะคะ ก็จะมีสูตรให้ด้วย
ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ กดลิ
ค่ะ เลือกที่ refund เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หันบาร์โค้ดของขวดขึ้นนะคะ
อ่านบาร์โค้ด
บาร์โค้ดค่ะ วางด้านในได้เลยค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพื่อที่ให้อ่านบาร์โค้ดค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ แล้วเขาก็จะดูดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นกระบวนการที่จะบีบอัดขวดค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย
บาร์โค้ดอันนี้ มันจะแสดงถึงอะไรเหรอคะ
ตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้เครื่องอะค่ะ ในการดูดเข้าไปค่ะ ค่ะ พอเครื่องอ่านบาร์โค้ดเสร็จแล้วเครื่องจะได้ทำงานค่ะ
แล้วแต่ละบาร์โค้ดต่างกัน การทำงานต่างกันไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเพื่อให้เครื่องรู้ว่าตรงนี้ฉันมีขวดเข้ามาแล้วค่ะเพื่อที่จะดูดเข้าไปค่ะ
อ๋อวางแล้วนะ อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้มีวางทั่วไปหรือว่ายังไงอะ
ใช่ค่ะ มีวางทั่วไปค่ะ เครื่องนี้ค่ะ จะมีอยู่ตามจุดต่างๆค่ะ อย่างในโซนนี้ก็จะเห็นอยู่ที่เดอะพาร์คค่ะ ที่เดอะพาร์คหน้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีให้คืนขวดค่ะ ขวดที่ได้ก็จะนำไปใช้เป็นเอ่อรีไซเคิลนำไปรีไซเคิลก่อนเพื่อเป็นวัสดุใยผ้าต่างๆ
ขอบคุณค่ะ
ตามด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นของหน่วยงานอะไรไหมคะ
ก็จะมี อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นตู้ของเอ่อทางของไม่รีฟันตรงนี้เลยค่ะ
พอแล้วก็ได้ค่ะ ก็เป็นโครงการตู้ปันสุขนะคะ
แล้วก็มาฝากเราแช่ในตู้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราก็เอาพี่ๆเขาก็จะมารับ
นี่เลย ติดต่อไปที่นี่ได้เลยค่ะ
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้ในงานก็จะมีบูธเกี่ยวกับ plant-based ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารทะเลที่เป็น plant-based เนาะ อ๋อ ประมาณนี้ค่ะ อาหารแห่งอนาคตทางเลือกรูปแบบใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นโซนญี่ปุ่นแล้ว ในงานก็จะมีแบบบูธของเชฟกระทะเหล็กนะคะ ร้านอาหารค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายเลยค่ะ นี่ก็มีเชฟจิโน่ ก็ว่างๆก็มาแวะถ่ายรูปแวะทานอาหารกันได้เลยค่ะ ก็คือได้ของกินมานะคะ เป็นกุยช่ายบางกรอบ แล้วก็ข้าวมันไก่มนเทียนค่ะ ก็หลังจากทานเสร็จนะคะ เราก็มาที่ชั้นข้างบนแล้วนะคะ ก็เลยจะเจองานแล้ว งาน Food and Hospitality Thailand นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ในนี้ก็จะเป็น
จริงๆเขาแบบว่าที่ร้านอาจจะแบบ
ผู้ประกอบการแต่ละเจ้านะคะ ที่มาออกบูธเนาะแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ พี โอ เอส เนาะแล้วก็มีพวกเครื่องกรอง แล้วก็เหมือนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโรงแรมใช้ในอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะเลย ใครสนใจก็มาได้ค่ะ ในงานก็ ในงานก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ ไม่มีของกินเลยเนาะ
ไม่มีของเงินแบบมีแข่งเชฟ
อ๋อมีแข่งเชฟ homemade jam ก็มีการแข่งขันเชฟ
จากการเอา
อันนี้ก็จะเป็นอาหารทางเลือกนะคะสำก็มีแบบ
ปัจจุบัน
เค้กสำหรับคีโตเนาะ
โปรโมทพวกโปรโมชั่นเนี่ยเราก็มีทำ collab
flax cracker granola keto ค่ะ ก็จะมีอาหารประมาณนี้ด้วย
ใช้ในการ create โปรโมชั่นกับแบรนด์ต่างๆ ตัวอย่างอันนี้เราทำกับแบรนด์มังกรเขียว นะคะบาร์บีคิวพลาซ่านั่นเองนะคะ ก็คือเราดึงฐานข้อมูลของเราเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยลูกเพจเรากับลูกเพจของ
ก็จะมีขายพวกอุปกรณ์ที่ไว้ทำเบเกอรี่ ไอศครีมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรื่องที่น่าสนใจไง
นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดนะคะ มีเจด้วย ในงานก็จะมีแบบสินค้าลดราคาจากซัพพลายเออร์นะคะ บางเจ้าก็คือขายส่ง แต่ในงานก็ขายปลีกด้วยค่ะ
ชิมฟรี
ชิมฟรีด้วยค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบครับอร่อยดีครับ
ที่เราเจอเยอะๆจะเป็นเครื่องทำไอติมเนาะ
อืม เครื่องทำไอติมน้ำกาแฟ
ก็คือสรุปวันนี้ที่มาอิ่มไหมคะ
อิ่มครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ก็ทัวร์งานวันนี้ขอจบไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ